สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมาท์หุ้นเด่นเฟ้นกองทุนดังค่ะ
กับพี่ปุ๋ยและน้องแป้งค่ะ
ค่ะ
พี่ปุ๋ยคะวันนี้เนี่ยเราได้รับ request จากพี่มาหลังไมค์อีกแล้ว
อืม ค่ะ
พี่บอกว่าเฮ้ยเราเคยพูด LH Hotel ไปแล้วเนาะ
อืม
แล้วก็มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นสินทรัพย์ของ Land and House เหมือนกัน แล้วก็น่าสนใจมากด้วย
ค่ะ อืม
อยู่ในหัวข้อข่าวตอนที่มี Aston อโศกด้วยอะค่ะพี่
อ๋อ ตัวขอทายแถวแถวเทอร์มินอล
Terminal 21 เลยแหละ
อ่า
ตัว Terminal 21 เองอะค่ะ ก็อยู่ในกอง Trust เหมือนกัน
ค่ะ
นั่นก็คือ Trust LHSC ค่ะนี่
อืม ก็คือตัวนี้ของเราที่เราจะพูดกันวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ ตัว LH Shopping Center นั่นเอง
อืม
นะคะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ตัวราคาเนี่ยต้องบอกเลยว่าสะเทือนใจ
ถูกต้อง
ตั้งแต่เขาขึ้นมาดีๆอะค่ะ
กำลังบูมเลยใช่ไหม
แต่ว่าหลังจากที่เจอโควิด มันก็ดิ่งลงมาเลยพี่ปุ๋ย เสร็จแล้วเนี่ย
ใช่
หลังจากนั้น
ก็ยังไม่ขึ้นอีกเลย
ราคาก็ไม่ไปไหน
อืม
ใช่แป้งก็เลยมามองว่าแบบ
ทำไมกัน
ละไอตัวของอายุของเขาเนี่ย มันก็เพิ่งผ่านมาประมาณ 5 6 7 ปีเองนะ
ใช่ค่ะ เพราะเพิ่งเข้ากองจริงปี57ก็เข้ามาประมาณ9ปี แต่ว่าอายุกองเขาสูงสุดเลยก็คือ2583ก็เหลืออีกประมาณ17ประมาณ17ปี อืม
เพราะฉะนั้นยังเหลืออายุอีกยาว
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมเป็นเหตุผลที่ทำให้มันยังไม่ขึ้น
อืม
ในที่นี้แป้งก็ขอกล่าวก่อนเลยแล้วกัน เปิดไว้ก่อนเลยก็คือไปดูเรื่องของปันผล
อือฮะ
เพราะการที่ซื้อพวก trust พวกนี้เราก็ต้องการปันผลเป็นหลักเนาะปรากฏว่าปันผลยังไม่ตีกลับขึ้นมาเท่ากับช่วงก่อนโควิดพี่ปุ๋ย
ค่ะ
แป้งเลยว่านี่อาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลหนึ่งนะ
อืม
เดี๋ยวจะมีสไลด์เกี่ยวกับปันผลมาให้พี่ๆดูด้วย
ใช่ เพราะว่าถ้าพูดถึงปันผลน่ะเหมือนยิวถ้าเขาไม่ได้เยอะพอเขาไปลงตรงอื่นก็ได้ อาจจะไปลงพวกพันธบัตรที่มันความเสี่ยงต่ำกว่าแต่ได้ผลตอบแทนที่ดีหรือใกล้ๆเคียงกันก็ได้
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาดูโครงสร้างกันก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม
เขาทำธุรกิจ มีความคืบหน้า มีการเติบโตยังไงบ้าง แล้วก็ตัวงบการเงิน มีอะไรผิดแปลกแตกต่าง
ค่ะ
ต้องดูเป็นหลักหรือเปล่า
อือหือ
นะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ย ตัวของเขาเองอะค่ะ ก็ยังไม่มีข่าวอะไรว่าจะซื้อเพิ่มทุนหรือซื้อสินทรัพย์เข้ามาเพิ่มหรือเปล่าเลยนะ
ค่ะ สินทรัพย์อะไร ใช่ เขาก็น่าจะปล่อยให้รันไปแบบนี้ก่อน อืม
อาจจะเพราะว่าเจอโควิดมาด้วย ก็เลยไม่มีแผนจะซื้ออะไรเพิ่มนะคะ
หรือว่าช่วงนี้อาจจะแบบดอกเบี้ยที่อาจจะเทรนอาจจะค่อยๆขึ้นหรือเปล่าหรือยังสูงอยู่เขาอาจจะชะลอก่อนอาจจะรอจังหวะอีกรอบหนึ่ง
หรือก็แค่ไม่มีแผนอะ
ก็ฉันอยากไม่อยากซื้ออะไรใช่ไหมสินทรัพย์ก็มีตัวเดียวที่เราพูดกันตั้งแต่แรกก็คือตัว Terminal 21
ใช่
ที่ตรงแยกอโศกค่ะอืม
อาคารทั้ง8ชั้นก็เป็นศูนย์การค้าทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีชั้นใต้ดิน2ชั้น
อือฮึ ใช่รวมถึงพวก เขาเรียกว่าระบบสาธารณูปโภคต้องเป็นระบบน้ำประปาไฟแอร์ลิฟต์อะไรทุกอย่างก็รวมหมดเลย
สัดส่วนกู้ยืมปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 11.86 ซึ่งถือว่าน้อยมาก
ต่ำมาก
อันนี้ก็จะเป็นตัวของสัญญาเป็นสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ค่ะ อย่างที่พี่ปุ๋ยบอกเลยมันมีระยะเวลาสัญญาถึง 26 ปี ตอนนี้ก็ผ่านมาจนเหลือ 17 ปีละ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะสิ้นสุดสัญญาปี
83 31สิงหาปี83ค่ะ
ตัวของโครงสร้างผู้เช่าของเขาค่ะ ส่วนใหญ่เลยเนี่ยจะเป็นแฟชั่นพี่ปุ๋ย แตกต่างกับห้างอื่นนะ
อื ม
ถ้าห้างอื่นเราไปที่เราเคยพูดมาส่วนใหญ่จะเป็นสัดส่วนของฟู้ดเป็นหลัก
อืม
อาหารเลยแหละ เดินเข้าไปต้องกินต้องกินอ่ะ
ค่ะ
แต่ที่เนี่ยฟู้ดอ่ะค่อนข้างน้อยมีแค่2ชั้นบนเองมั้ง
อืม
เท่าที่แป้งจำได้แล้วที่เหลือคือแฟชั่น
ใช่
เสื้อผ้า
เครื่องประดับอะไรทุกอย่าง
เครื่องประดับ ใช่ก็จะเป็นลักษณะนั้น
อืม จะเป็นทั้งแบบเป็นช็อปด้วยเป็นรายย่อยอะไรพวกนั้นหมดเลยถูกไหมคะ
ใช่แล้วก็ฟิล์มเนี่ยก็คือไอตัวโรงหนังนั่นแหละ SF Cinema นะคะ
โอเค อืม จ้ะ
ซึ่งถ้าเรามาดูตามสัดส่วนผู้เช่ารายใหญ่10รายนะคะ ที่เอามาให้ดูเนาะ SF Cinema เนี่ยเป็นสัดส่วนใหญ่เลยอยู่ที่ 14% ก็เป็นโครงสร้างโรงหนังต้องใช้พื้นที่เยอะ
อืม ใช่ค่ะต้องใช้พื้นที่เยอะ
แต่ว่ารายได้ที่ SF สามารถทำได้ให้กองเนี่ยก็จะตกแค่ประมาณ 1%
หาไม่เจอ 1%
ใช่
ถือว่าน้อยมาก
นะคะ แต่ถ้าเป็นตัวที่เยอะกว่าก็คือกูเม่อย่างเงี้ยค่ะจะมีสัดส่วนรายได้เป็น
ค่ะ
2%
อืม
แต่ว่าใช้พื้นที่ประมาณ 6%
อ
เราจะเห็นืเลยว่าส่วนใหญ่รายผู้เช่ารายใหญ่ของเขาเนี่ยใช้พื้นที่ที่มากเนาะแต่
ม ค่ะ
generate รายได้ค่อนข้างน้อย
ใช่
แล้วอะไรที่ทำรายได้เขาเยอะคะ
เนื่องจากรายได้โครงสร้างรายได้ของกอค่ะเขาจะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือส่วนที่เป็น fix ก็คือเป็นแบบคงที่ก็คือค่าเช่าคงที่ไปเลยกับอีกส่วนหนึ่งก็คือค่าเช่าผันแปรซึ่งเป็น variable เนี่ยอยู่ที่ 46%ซึ่งค่าเช่าผันแปรเนี่ยมันเกิดมาคือเขาจะคำนวณจากยอดขายที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าร้านค้าขายได้เยอะอ่ะตรงเนี้ยเขาก็จะเพิ่มขึ้นกองก็จะรายได้เพิ่มขึ้นตามลำดับ อืม
ค่ะ
ค่ะ
ในที่นี้ถ้าแยกตามพื้นที่นะ ตัวคนที่สร้างรายได้ก่อมากที่สุดก็คือเป็นพวกช็อ
อือหือ
ปเนี่ยก็คือเป็นผู้เช่ารายย่อย ตั้งแต่ 40 ถึง 399 ตารางเมตร
อ่า
ก็ที่เราเห็นกันเป็นช็อปเล็กๆ เป็นซอยย่อยๆ เนาะ ตามชั้นต่างๆของ
ใช่
Terminal 21 นั่นเอง
อืม
ถึง 66% เลยทีเดียว
ใช่ก็คือถ้าคนมาซื้อของเขาเยอะคนเดินเยอะจับจ่ายใช้สอยเยอะตรงนี้ก็จะบูมขึ้นรายได้ก็เยอะขึ้น
ใช่ ส่วนที่เป็นพวกรายใหญ่อะค่ะ
ค่ะ
รายได้เนี่ยตกประมาณแค่ 1% เท่านั้นเอง
อืม
พอเราเห็นโครงสร้างของการรายได้ของเขาแล้วเนี่ย
ตรงนั้น
เราก็จะเห็นเลยว่าวิธีที่เขาจะเซิร์ฟผู้เช่าอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะต้องไปดูรายย่อยเป็นหลักเนาะ
อืม ใช่
แล้วก็อาจจะมี strategy ในการที่เขาเปิดตรงฟลอร์ข้างล่างอ่ะ ให้ลูกค้ารายย่อยที่อยู่ข้างบนเนี่ยค่ะ สามารถมาตั้งเป็น
อืมตั้งบูธอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ตั้งบูธต่างๆ ใช่เพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งแป้งก็จะเห็นบ่อยๆ การต่อสัญญาเป็นไงบ้างคะ
ก็การต่อสัญญาก็คือที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็จะอยู่ประมาณช่วง 80-90% อย่างปี 65 ค่ะ ก็จะมีอัตราการต่อสัญญาของผู้เช่าค่ะอยู่ที่ 83% ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอัตราการเช่าเฉลี่ยเนี่ยก็อยู่ในระดับดีนะ
อืม
90% อัพทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ตัวของรายได้ค่าเช่าเนี่ย ก็ถ้าเป็นปี 2565 เนี่ยค่ะก็จะเห็นว่ามีการกระดกขึ้นจากตอนปี
อืม
64 ที่มีแค่ 387 ล้านตอนปี 65 เนี่ยเพิ่มขึ้นมา 811 ล้าน
อ๋อ
โดยแบ่งตามไตรมาสเนี่ยเป็นไตรมาสละประมาณ138 ล้านใน Q1 177 ล้าน
อืม
Q2
อืม
220 ล้าน Q3 แล้วก็ 271 ล้านใน Q4
ใช่ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือนอกจากผู้เช่าเพิ่มขึ้นถูกไหมก็คือเขาบอกว่าไตรมาส4ปี65ค่ะเขาก่อนหน้านี้เขาจะมีนโยบายที่ลดค่าเช่าให้กับร้านค้าแต่คือไตรมาส4เนี่ยเขาไม่มีแล้ว ก็ทำให้รายได้ตรงนี้มันโตขึ้นด้วยอืม
เราก็จะเห็นการโตต่อเนื่องนะใน Q1 ปี 66 แล้วก็ Q2 ปี 66 แล้วก็คาดการณ์ว่า
ใช่
Q3 Q4 มันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกัน
อืม
นะคะส่วนอัตราเช่าเฉลี่ยเนี่ยพี่ปุ๋ยบอกค่าเช่าดีกว่าออฟฟิศเยอะเลย
จริง วันนี้เท่าไหร่1,300ใช่ป่ะออฟฟิศยังแบบ
ใช่ 700-800 เนาะ
เออที่แบบ CBD เลยที่เราดูมากสุดคือพันนิดๆอืม
นะคะมาดูการกู้ยืมกันบ้างในเมื่อแบบโครงสร้างการเงินเขาค่อนข้างดีและมีการเติบโตที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อือหือ
กลับมา recover กันตัวเงินกู้เนี่ยเขามีเงินกู้คงค้างอยู่ค่ะณปัจจุบันปี 65 เนี่ยสิ้นปี 65 อยู่ที่840 ล้านบาท
อือหือ
แต่ตอน Q2 ที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าเหลือเท่าไหร่นะ
เขาเหลือ790ล้านอืม
ก็มีการจ่ายเงินต้นออกไป50 ล้านบาทตามสัญญาเนาะซึ่งเขาเขียนเลยว่าปีที่4ปีที่6ถึงปีที่6เนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ อืม
ก็ผ่อนชำระคืนเงินต้นในปีแต่ละปีไม่ต่ำกว่า50ล้าน
ใช่ซึ่ง50ล้านเนี้ยเขาจ่ายไปเรียบร้อยแล้วเมื่อไตรมาส2ที่ผ่านมา
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยพอครึ่งหลังของปีนี้ค่ะก็จะไม่มีตัวของการชำระคืนเงินต้นแล้วก็จะเหลือแค่จ่ายดอกเบี้ยเนาะ
อืม อืม ใช่ก็แค่ประมาณ10กว่าล้านเนาะที่เราดู10กว่าล้าน20ล้านประมาณนี้ไม่เกินค่ะ
ใช่ แล้วก็ตัวของกนง.เราก็บอกว่าจะไม่มีปรับดอกเบี้ยอีกเนาะ
ค่ะ
แต่เฟดเนี่ยอีก 2-3 วันเขาก็จะค่อยบอกว่าผลของเฟดจะเป็นยังไงจะปรับต่อไหมอะไรประมาณนี้
ถูกต้อง
นะคะ มาดูเงินปันผลที่ว่ากันนะคะก่อนโควิดเนี่ยเขาจ่าย6ครั้งต่อป
จะบอีกว่าไม่เคยดูตัวนี้ว่าใจแบบยังถามได้ใจบ่อยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่เพราะว่ามีพี่เขาบอกเหมือนกันว่ามีน้องแป้งครับมีตัวไหนจ่าย6ครั้งต่อปีบ้างพี่อยากได้ตัวพวกนี้เหลือเกินอันนี้คือหนึ่งในนั้นก็คือตัว
นี่เลยค่ะแนะนำ
LHSC นะคะก็ปันผล6ครั้งต่อปีเลยก็เริ่มจากแต่ละปีเนี่ยมันก็ไตรมาส1เนาะก็จะ XD ในเดือนเมษาแล้วก็ไล่มาเมษามิถุนาสิงหาตุลาธันวา
อืม เหมือนทุกๆ2 เดือนไหมเนี่ย
แล้วก็กุมภาของปี
ปีถัดไป
ถัดไปใช่ก็ประมาณทุกๆ2เดือนประมาณนั้นที่ขึ้น
อืม
XD
ทุกไตรมาสก็ว่าเยอะแล้ว
ก็เมามันเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าในช่วงหลังโควิดปี
ใช่
20 กับ 21 เนี่ยแหละที่เขาของงดจ่ายผลประโยชน์ตอบแทนเนื่องจากว่ารายได้เขาไม่มี
อืม ค่ะ อ่ะแต่กองนี้เป็นกองที่แปลกนะคือว่าเขายอมจ่ายปันผลลดลงแต่เขาไม่ลดทุน
เนาะ ถูกต้องนะคะพาของเขาก็ยังอยู่
อืม
10 บาท 20 เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
นะอันก็เป็นข้ออาจจะเรียกว่า ดีสำหรับบางคนแต่ไม่ยินดีสำหรับบางคนเพราะว่าการที่เขาลดทุนอ่ะเราไม่ต้องเสียภาษีปันผล
อ๋อ
ไม่ต้องโดนหักหน้าที่จ่ายของเงินปันผลนะ
อืม
เงินปันผลส่วนใหญ่ที่เราได้เนี่ยต้องโดนไป 10% นะคะแต่ถ้าเป็นเงินลดทุนอ่ะเราไม่ต้องเสียเพราะไม่ได้มาจากกำไร
ใช่ค่ะ อืมโอเค
ในที่นี้บางคนเลยชอบเงินลดทุนไง
จากความจริงก็คือเงินเราหรือเปล่า
ก็ใช่แต่ว่าถ้าอนาคตมันมีการโกรธตีกลับมาได้อย่างเงี้ยมันก็น่าสนใจพอมาปี
เออ อืม
22 เป็นไงบ้าง
ก็กลับมาจ่ายได้6ครั้งเหมือนเดิมค่ะก็ทั้งปีก็ได้0.4
9
49สตางค์
ใช่ซึ่งมันก็ยังน้อยกว่าช่วงก่อนนะเพราะปี 2019 เนี่ยเขาจ่ายรวมๆอ่ะอยู่ที่
ประมาณ95สตางค์
โอ้ก็แบบครึ่งๆอ่ะ
เกือบบาทนะเออ
ใช่ก็พอมาปี 23 เนี่ยค่ะเขาจ่ายไป2ครั้งแล้วแล้วก็ล่าสุดเนี่ยจ่ายอีก15ตังค์ XD วันที่22สิงหา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยรวมๆแล้ว3ครั้งในปี 2023 เนี่ยก็จะตก 0.405
ก็เกือบเท่ากับเทียบเท่ากับก่อนโควิดนะเพราะว่าถ้าทั้งปีคือเขาประมาณ95สตางค์ใช่ไหมอันนี้ก็เกือบละอืม
ใช่ถ้าคูณ2เข้าไปก็ 0.81 อ่ะ
อืม
ก็น่าจะโอเคอยู่นะใกล้เคียงนะคะอันนี้อาจจะทำให้ราคาหุ้นดีขึ้นก็ได้
ก็ใกล้เคียงแล้ว ใช่ เสน่ห์เขาอาจจะกลับมาอีกรอบ
ถ้าเขาสามารถปันผลได้แบบกลับขึ้นมาในระดับเดิมเนาะ
อืมใช่ค่ะ
คนก็น่าจะเอ้ยน่าสนใจอ่ะเข้าไปเก็บเพื่อลงทุนต่อดีกว่า
อืมเพราะราคาตอนนี้ก็ถือว่ายังต่ำมากเนาะเพราะลงมาจาก18บาทตอนนี้เท่าไหร่ประมาณ10บาท
นะคะ ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่พูดถึงยิวเนาะเพราะว่า
ใช่
<laughs> มันก็ยิวย่อมเยอะกว่าเดิมอยู่แล้วเพราะราคาหุ้นมันลงมาอ่ะมาดูตัวเลขทางการเงินกันบ้างนะคะ
ถูกต้อง ค่ะ อืม
แล้วเป็นยังไงแต่ละตัว ตัวรายได้เนี่ยก็จะเห็นว่ามัน recover กลับขึ้นมาแล้วนะคะจากปี
ค่ะ
64 เป็น 65 เนาะรายได้อื่นเนี่ยก็มีเข้ามาเหมือนเดิมส่วนกำไรก่อนหักต้นทุนทางการเงินภาษีเงินได้ค่าเสื่อมราคาและค่าตัดจำหน่ายเนี่ยในเนี้ย เรียกง่ายๆคือ EBITDA
อ่า
EBITDA เนี่ยของเขาเนี่ยค่ะก็ตีกลับขึ้นเหมือนเดิมแล้วนะคะอันนี้ทำไมเขาถึงทำเป็นกราฟพี่ลูกพี่ปุ๋ยรู้ปะ
อืม
เพราะอันนี้มันหมายถึง
ไม่รู้
performance ของผู้จัดการกอง
อ่า
เพราะปกติผู้จัดการกองที่เขาต้องมาดู หุ้นหรือบริษัทอะค่ะที่เป็นบริษัทในเครือเขาไม่ได้มีสิทธิ์ในการตัดสินใจในการกู้ยืมเงิน ในการที่ต้องจัดหาเงินต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะใช้ตัว
อืม
EBITDA แหละ ซึ่งมันยังไม่ได้หักต้นทุนทางด้านการเงินที่เป็นนโยบายของข้างบน
อือหือ
ผมทำได้เท่าไหร่ตัวนี้ก็สะท้อนออกมา
อืม
ให้เห็น
ก็คือ performance เขาจริงๆประมาณนั้น
นะ ใช่ ก็จะเห็นว่าผู้จัดการกองบอก performance มันดีขึ้นนะ ดีกว่าตอนปี
อืม
63 อีกประมาณนี้
อ๋อก็จะเห็นว่ากราฟมันกระดกขึ้นเลย
ใช่ แต่ก็ยังไม่ได้เท่ากับช่วงก่อน
ใช่ไหม ค่ะ
นะคะ ในปี 62 61 มาดูตัวกำไรสุทธิต่อหน่วยก็จะเห็นว่าจากติดลบเนี่ยในปี
อ่า
64 ก็กลับขึ้นมาเป็นบวกนะ
อืม
แล้วก็สิ่งที่นักลงทุนอยากได้ดูเนี่ยก็คือ DPU ก็คือผลประโยชน์ตอบแทนต่อหน่วยเนี่ยค่ะ จาก 35 ตังค์ในปี 63 ลดลงมาเหลือ 10 ตังค์แล้วก็ปี 65 เด้งขึ้นมาเป็น 49 ตังค์แล้ว อย่างที่เรานำเสนอให้ดูเรื่องของปันผลเนาะ
อืม อ่าก่อนหน้านี้ใช่ไหมที่เราแสดงให้เห็น
ใช่ แล้วก็เงินลดทุนไม่มีนะคะก็เป็นแดดแดดแดดมาตลอดเลย
อืม ค่ะ
นะคะ ส่วนของเงินสดสุทธิจากการได้มาใช้ไปในกิจกรรมต่างๆ ทั้ง 3 กิจกรรมเนี่ย
อืม
เราอยากจะพอยตัวกิจกรรมลงทุนพี่ปุ๋ยที่เขาแดดแดดแดดไว้เนี่ย
อืม
พวกนี้ก็คือการซื้อสินทรัพย์เพิ่มเข้ามาในกองนั่นแหละ
อ๋อ
เขาไม่มีการซื้ออะไรเลยใช่นะคะ
ซื้อสินทรัพย์ใหม่เข้ามาเลย
ในรอบ 3 ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ซึ่งตัวไหนที่มันมีการเพิ่มซื้อสินทรัพย์เพิ่มตลอดเวลาเนี่ย บรรทัดเนี้ยจะมีตัวเลขอยู่ อย่างเช่นตระกูลวา
อ๋อก็คือประมาณสินทรัพย์ใหม่ที่ไม่ใช่สินทรัพย์ที่เขาซื้อมาก่อนตอนแรกใช่ไหมก็จะมาเพิ่มช่องนี้
ซื้อเพิ่มใช่ ซื้อเพิ่มแต่ละปีอย่างเงี้ยค่ะหรือขายออกประมาณนี้ค่ะ
โอเค อ๋อก็จะมาโชว์ที่ตรงนี้
ใช่
โอเค
นะคะ โอเค แล้วก็กิจการการหาเงินก็คือตัวหุ้นกู้ต่างๆ ในการ funding ต่างๆ เราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีการติดลบอยู่นะคะก็คือมีหนี้อยู่นั่นเองนะมีการใช้
อือฮึ ค่ะ อืม
เพื่อจ่าย อัตราดอกเบี้ยนู่นนี่นั่น
อืมพวกดอกเบี้ยจ่ายอะไรก็แล้วแต่
อยู่ทุกๆปี ใช่ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยอยากให้ point คือเงินสดสุทธิที่เพิ่มขึ้นลดลงในแต่ละปีนั่นแหละค่ะ อันนี้คือ liquidity นะ
อืม
เพราะช่วงที่ผ่านมามันมีเรื่อง JKN
JKN
ใช่ ที่บอกว่ากำไรดีดีกำไรทุกปี
ทำไมไม่มีตังมาจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้กับเงินต้น
ใช่ เพราะแคชเงินสดในมือของเขามันไม่มี หรือมันติดลบ
อ๋อแสดงว่าเราต้องดูจากตรงนี้เหมือนกัน
ใช่ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่ง เพราะว่าถ้าตรงนี้ติดลบ มันก็จะทำให้ มันไปทำอย่างอื่นต่อไม่ได้
อือหือค่ะ
จะไปจ่ายหนี้ที่ครบกำหนดจะจ่ายเอาอะไรไปจ่าย ใช่ไหม
ถ้าในเมื่อในเงินสดในมือไม่มี
ใช่แต่อันนี้ก็คือเขาเป็นการเทียบย้อนหลังเนาะในช่วงที่ผ่านมา
โอเค ค่ะ อ่าฮะ
ค่ะ แล้วก็ ที่เหลือเนี่ยก็คือเป็น dividend yield อย่างเงี้ยก็คือที่เขาเทียบกับ par นะคะ ตัวเนี้ยเนี่ยตารางเนี้ยค่ะ
ค่ะ อือหือ
เราต้องดูด้วยว่า dividend yield ที่เขา represent เนี่ยเขาเทียบกับอะไร แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นราคา par ทั้งนั้นเลย
อืม
ตัวไหน par 10 ก็หารด้วย 10 นะคะ ตัวไหน par 10.2 อย่างเช่นตัวนี้ก็หารด้วย 10.2 เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้เราต้นทุนที่เราซื้อมันอยู่ที่
อืม
10 บาทหรือ 9 บาทอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปหายิวกันอีกที
ยิวอาจจะเพิ่มขึ้นได้
ใช่
โอเค
อ่ะ มาลงดูนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวของฐานะทางการเงินหรือว่า balance sheet ชื่อเก่านะคะก็จะเห็นเลยว่าตัวที่เราต้องพอยคือกำไรสะสมเนาะ
ค่ะ
ถ้ากำ
จำได้อย่างเดียวเลยกำไรสะสมถ้ายังมีอยู่จ่ายปันผลได้
ถูกต้องเป็นกฎของกลต. ถ้ามันขาดทุนต่อให้คุณมีกำไรในปีนั้นหรือไตรมาสนั้นก็ปันผลไม่ได้
อ่า
นะคะกำไรสะสมจำเป็นต้องเป็นบวก
ค่ะ
เนาะ โอเคแล้วก็ตัวนี้ก็จะเห็นกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จนะคะเป็นงบของเขาก็จะ มาแยกย่อยว่ารายได้มาจากไหนบ้างค่าใช้จ่ายตรงไหนที่มันปูดขึ้นมาบ้างก็จะเห็นว่า
อืม
ค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยก็มีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มาดูมูลค่ายุติธรรมตัวนี้ก็เป็นตัวที่ก่อให้เกิดปัญหาสำหรับหลายๆคน
อืม
ถ้ามันติดลบเนี่ยหลายครั้งมันก็ไปกระทบต่อกำไรสุทธิ ก่อนที่เขาจะไปปันผลเนาะ
อืม
มาดูพวกกระแสเงินสดก็จะมีการไหลเข้าไหลออกอันนี้จะมีตัวของชำระเงินกู้ยืมระยะยาวอยู่ที่เป็นเงินต้นนะก็จะเห็นเลย50ล้านเนี่ยมาโผล่ตรงนี้
อ่าฮะ อืม ก็ต้องดึงจากกระแสเงินสดตรงนี้ออกไปจ่าย ใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องเพราะเขาจ่ายณ ตอนไตรมาสนี้ไง
ค่ะ อืม
โอเคอันนี้ก็จะเห็นแบบกระแสเงินอย่างชัดเจนว่าเขาจ่ายหรือยังที่แป้งบอกว่าเขาจ่ายไปแล้วดูจากตรงนี้นั่นแหละ
ใช่
นะคะแล้วก็จะมีเงินสดต้นงวดไปงวดอะไรเขาก็ใช้หลักการทางบัญชี
ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีตัวของผลประโยชน์ตอบแทนค้างจ่าย
อืม
อันนี้เป็นรายการที่ไม่ใช่เงินสดเขาก็เขียนเอาไว้ส่วนใหญ่ก็มาจากมูลค่ายุติธรรมนั่นแหละนะคะที่มันไม่สามารถ
ค่ะ อืม
ปันผลออกมาได้เพราะไม่ใช่รายได้
ค่ะ
ไม่ใช่ตัวกำไร
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเอาออกตรงนี้เอาออกเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ใช้วิธีการลดทุนเอาออกมา
อืม
ซึ่ง LHSC ยังไม่มีนโยบายที่จะลดทุนเนาะ
เขาก็เลยจะค้างไว้อย่างนี้ก่อน
ใช่
อืม
ถูกต้อง
ใช่แล้ว
แล้วก็หน้าสุดท้ายเนี่ยแป้งเอามาเรื่องความเสี่ยงซึ่งหลายๆท่านก็บอกว่าอยากรู้เหลือเกินว่าแต่ละกองมีความเสี่ยงอะไรบ้างในรายงานประจำปีของทุกกองมีเขียนเอาไว้นะคะ
อืม ค่ะ
พี่ๆสามารถเปิดไปที่สรุปปัจจัยความเสี่ยงเขาได้ซึ่งเวลาเราอ่านเนี่ยค่ะมันก็จะมี อย่างเช่นตัวนี้มันมีทางเชื่อมกับ BTS อย่างเงี้ยค่ะเขาบอกมันมีความเสี่ยงในพื้นที่บางส่วนที่ใช้ร่วมกับ BTS นะ
ใช้พื้นที่ร่วมกันอืม
ซึ่งเขาต้องไปทำสัญญา BTS แต่สัญญา BTS เนี่ยมันกำลังหมดปี 72 ถ้ามันหมดเนี่ยก็อาจจะต้องมาต่อสัญญากันใหม่นู่นนี่นั่น
อืม ค่ะ
มันก็มีความเสี่ยงที่จะต้อง
อ่า
จ่ายค่าใช้จ่ายเพิ่มไหม ใช่ไหมคะ
อืม
อันนี้เป็นความเสี่ยงของสินทรัพย์หลักของเขาเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวของเขาเองเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นสิทธิการเช่าซึ่งเช่าต่อจาก LH
อืม
และ LH ก็ไปเช่าต่อจาก landlord อีกทีนึงก็คือเจ้าของที่ดิน
ค่ะ
ซึ่งในที่นี้มันก็อาจจะมี ความเสี่ยงของสิทธิการเช่าเหล่านี้
ถ้าสมมติวันหนึ่ง landlord จะเอาคืนเอาที่คืนหรืออะไรแต่ก็ได้มีสัญญาแหละ
ใช่ใช่มีในสัญญาหลัก
แต่อาจจะไม่ต่อสัญญาหรืออะไรอย่างนั้นได้
ในอนาคตหลังจากที่สิ้นสุดสัญญาหรือ
ค่ะ อืม
มันจะเป็นความเสี่ยงของการเวนคืนอ่ะอยู่ติดถนนเมนหลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะมีหลายกรณีนะที่มันโดนเวนคืนด้วยเหมือนกัน
ค่ะ จ้ะ
ค่ะและสุดท้ายอันนี้เป็นประเด็นเกี่ยวกับการลงทุนในหน่วย trust เนี่ยแหละ
อือฮึ
ก็อยากให้ mark อันนี้เลย ข้างล่างสุดเนี่ยเลย
ข้อไหนข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้ายเลยนะคะมูลค่าสินทรัพย์สุทธิของกอง trust มิได้เป็นมูลค่าที่แท้จริงของทรัพย์สิน ซึ่งกองทรัสต์จะได้รับหากมีการจำหน่ายทรัพย์สินออกไปทั้งหมดหรือยกเลิกกอง เพราะมีหลายท่านมองบอกว่าถ้าผมเลิกกองแล้วผมจะได้เท่าไหร่
อืม
ใช่ปะ ก็คือวิธีการดูอะค่ะพี่ปุ๋ย มันจะมี book value อยู่ที่ทุกคนรู้จัก book value ก็คือเป็นตัวของสินทรัพย์ลบหนี้สิน
อืม
แล้วก็กลายเป็นส่วนของผู้ถือหุ้นตัวเนี้ยเขาเรียกว่า
อืม ถูกต้อง
book value
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยในบริษัททั่วไปเขาก็จะดู book value แหละว่าถ้ามันต้องปิดกิจการหรือต้องขาย ทรัพย์สินออกเพื่อเป็นชำระหนี้แล้วส่วนผู้ถือหุ้นจะเหลือเงินเท่าไหร่
ค่ะ
อ่ะเขาก็ใช้ตัว BV ตัว book value นี้
ดูจากตัวนี้
ใช่ แต่ว่า book value เนี่ยมันจะไม่ได้เป็น mark to market ก็คือไม่ได้เป็น มูลค่าตามตลาด
อืม
ตัวของกอง trust เนี่ยค่ะ ของเราเนี่ยจะมีนโยบายที่จะต้องทำประเมินมูลค่าตามตลาด หรือมูลค่าสินทรัพย์ที่ชื่อว่า NAV
ก็คือ NAV ของกอง Trust ก็เหมือน Book Value ถูกไหมทำนองคล้าย
แต่เป็น book value ที่ mark to market
ๆอ่า
ณตอนนั้น นะคะ
อืม
ซึ่งอ่ะแป้งก็เอามาในหน้าเว็บของ LHSC เนี่ยจะมีหน้าที่ชื่อว่ามูลค่าสินทรัพย์สุทธิหรือ NAV เลย
จ้ะ
นะคะ ก็จะเห็นเลยว่าอ่ะณวันที่ 31 ธันวาคม 65 เนี่ย มูลค่าสินทรัพย์สุทธิเขาจะอยู่ 5,800 กว่านะคะ
อ่าฮะ
ซึ่งเขาก็จะเอาตรงนี้นี่แหละเข้ามาใส่เป็นมูลค่า NAV ตอนที่ทำรายงานประจำปี
อืม
เนี่ยมันก็จะสะท้อนกันแบบนี้ แต่ถ้าพี่อยากรู้แบบว่า real time หน่อยทุกๆ 3 เดือนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้าไปดูที่หน้าเว็บได้
อ๋อเขาอัปเดตทุกไตรมาสเลย
ใช่ถูกต้อง ซึ่งตรงเนี้ยเนื่องจากว่าการ
อืม
mark to market ทีนึงมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการประเมินนะ
ค่ะ
บริษัททั่วไปก็จะไม่ทำ
อ่า
ต้องมีอะไรสักอย่างก็ถึงจะทำแต่ว่าตัวกอง trust เนี่ยค่ะ ตามกฎกลตต้องให้ทำ
อือหือ
ทุกๆไตรมาสหรือทุกๆการปิดงบ
อืม
แล้วแต่ว่าคุณจะทำมากน้อยเท่าไหร่
จ้ะ
ในที่นี้เราก็สามารถใช้ตัวนี้ดูได้ แต่ต่อให้เป็นมูลค่า NAV แล้วพี่ปุ๋ย
อืม
ปิดกองจริง
อาจจะไม่ใช่ราคานี้ก็ได้
ๆ เราอาจจะไม่ได้มูลค่านี้จริงๆก็ได้ เหมือนเราซื้อ
อธิบายง่าย
แป้งซื้อคอนโดมา1 ล้าน
ๆค่ะ
แป้งต้องการขายตามราคาตลาด ซึ่งตอนนี้แป้งไป search ดูเอ้ย location แป้งขายได้2 ล้าน แป้งเลยบอกพี่ปุ๋ย
อ่า
พี่ปุ๋ยแป้งจะขาย2 ล้านอะคอนโดเนี้ยพี่ปุ๋ยจะซื้อไหม
ไม่ซื้อพี่อยากต่อสัก1.7 ล้านได้ไหม
โอ้ย1.7 ล้านเลยเหรอ ถ้า 1.7 ล้านหนูขายก็ได้
อืม
แต่ภาษีอากรที่ดินนู่นนี่นั่นพี่ต้องเป็นคนเสียให้หนูนะ โอเคไหม
อ่ะถ้าพี่โอเค
โอเคแล้วก็ดีลกันแป้งจะได้เงินมาเป็น 1.7 ล้าน เป็นสินทรัพย์จริงๆที่ผู้ถือหุ้นจะได้หลังจากที่จัดจำหน่าย
อ่า
เพราะฉะนั้นตอนปิดกองอ่ะเราไม่รู้เลยจริงๆว่าสินทรัพย์ของเรา หลังจากที่ขายเราจะได้เงินมาเท่าไหร่
ก็แสดงว่าอาจจะต้องผ่านการต่อรองแล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเกิดขึ้นระหว่างทางซึ่งอาจจะต้องตัดตรงนั้นไปจนถึงเหลือถึงเราเท่าไหร่แค่นั้นเอง
ใช่
อาจจะไม่ให้เห็นที่ NAV ที่เราเห็นก็ได้
ถูกต้องเพราะฉะนั้นหลายๆคนมันก็แค่เป็นการคาดการณ์เนาะ
เป็น guideline ประมาณนี้
ใช่แล้วบางทีมันก็จะมีมูลค่าตามเวลา
อืม
NAV ตอนเนี้ยมัน 5.8 ล้านก็จริงแต่อีก10 ปีข้างหน้าเงินโดนเงินเฟ้อโดนอะไรไปนะคะมันจะเหลือเป็นมูลค่านี้ไหม
เออ อืม
เราก็ไม่แน่ใจนะคะอันนี้ก็อาจจะมาพูดกัน
ค่ะ อืม
ให้เคลียร์คัดกันมากขึ้นนะเกี่ยวข้อมูลนี้
จ้ะ อืม
ก็โดยสรุปตัว LHSC เนี่ยพื้นฐานมันอะโอเคอยู่
อืม
มันหลักกลับมา recover แล้วใช่ไหมคะพี่ปุ๋ย
ใช่ก็คือถ้านักท่องเที่ยวมาการจับจ่ายใช้สอยมา digital wallet ถ้าใช้ได้จริงมันก็อาจจะช่วยตรงนี้ด้วย
เพราะว่ามันเกี่ยว shopping mall shopping center เนาะ
ถูกต้องค่ะ อืม
ก็เกี่ยวกับการท่องเที่ยวการใช้จ่ายในประเทศเป็นหลัก
อืม
ค่ะก็เป็นตัวหนึ่งที่อยู่ในธีมปัจจุบันที่เขาก็เก็งกันว่าน่าจะดีในอนาคตกันอันใกล้นี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ในราคานี้ค่ะก็รอลุ้นแล้วแหละว่า นักลงทุนจะเห็นมูลค่าแล้วกลับเข้ามาซื้อบ้างไหม
อืม
เนาะ
ใช่
แต่ก็ดูแล้วแบบไส้ในก็ดูไม่มีปัญหาเลยนะ
ยังไม่เห็นอะไรเนาะที่มันแปลกๆ
ก็ยังไม่เห็นอะไรถ้าพี่คนไหนเห็นหรือมีประเด็นข่าวอะไรที่เราตกหล่นนะคะสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะเป็นแบบวิทยาทานให้กับเพื่อนๆเนาะที่ตัดสินใจอยากจะซื้อตัวนี้อยู่
ใช่ เออว่าเออแต่พี่เอ๊ะตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยบอกกันได้เพราะบางทีพวกหนูอาจจะมองไม่เห็นเออ
ใช่นะคะแล้วก็เอามาจากงบเอามาจากเอกสารที่เป็นหลักฐานจริงๆเนาะอะไรที่เป็นก็สิบจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บเราอาจจะไม่ได้
ใช่ อืม
รู้ไม่ได้เห็นอะไรอย่างเงี้ย
แบบวงในอะไรของเราใช่ไหมบางครั้งเราอาจจะไม่มี
ใช่ค่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็พี่ๆท่านใดอยากให้เราช่วยทำการบ้านหุ้นไหนนะก็พิมพ์เข้ามาได้นะคะหรือมีประเด็นไหนอยากจะให้ช่วยดูเพิ่ม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะคะหรืออยากสอบถามเข้ามาถ้าแป้งตอบได้แป้งจะมาตอบถ้าตอบไม่ได้ก็จะไปหาข้อมูลมาแล้วก็
ค่ะ แล้วมาอัปเดตให้ฟัง
ถูกต้องค่ะเรื่องอัปเดต
ใช่แล้ววันนี้เรามีข่าวมาใหม่ก็คือตัว True บอกว่าเขาจะขายสินทรัพย์เข้ากองดิฟ
ในที่สุดก็มีข่าวนี้ออกมาหลังจากที่แบบว่าเทคโอเวอร์กันมาเรียบร้อยควบรวมกันตั้งนานแล้วยังไม่ทำอะไรเกิดขึ้น
ใช่แล้ว ใช่ค่ะเขาก็เลยมองตอนนี้เหมือนกับเขามีข่าวว่าทัวร์ค่ะเขาก็จะเริ่มเคลียร์ว่ามีเสาไหนที่ซ้ำซ้อนกันระหว่างของ d t แทใช่ไหมที่เอามาเนี่ยเขาก็จะเคลียร์ไปแล้วก็จะเหลืออีกกี่เสาแล้วก็จะขายเข้ากองดิฟอืม แต่คิดว่าน่าจะเข้าภายในปีหน้าแล้วประมาณหมื่นกว่าล้าน อืม
ก็โดยภาพรวมเนี่ย True ก็พยายามที่จะลดต้นทุนอยู่นะหลังจากที่ควบรวมนะคะเพราะว่าการควบรวมหมายความว่า
ค่ะ
เราต้องรับทั้งทรัพย์สินและหนี้สินเขามา
ถูกต้อง
เขาก็จะมีดูอะไรซ้ำซ้อนอย่างที่พี่ปุ๋ยบอกเสาไหนเคลียร์ได้เคลียร์
อืม
พื้นที่เช่าไหนเคลียร์ได้เคลียร์
ถูกต้อง
ล่าสุดก็มีลดพื้นที่เช่าของ B-Work ไป
อืม
นะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราเห็นว่าการลดขาดทุนของ True แล้วหลังจากเนี้ยถ้าเขาขายกองเข้ามา True ก็ได้เงินสดนะ
ใช่ซึ่งเขาบอกว่าเป็นผลดีกับ True เพราะว่าเขาบอกว่าอีกภายใน1ปีเนี่ย True เขาจะมีหนี้เนี่ยที่จะครบกำหนดเงินกู้ที่จะครบกำหนดประมาณแสนกว่าล้าน
อืม
1.4เอ้ย140,000 ล้านอืม
อืม
ตรงนั้นค่ะ
ค่ะ แต่แน่นอนก็ไม่ค่อยดีกับตัวดิฟในระยะสั้น เพราะว่าพอต้องซื้อของแปลว่าเราก็ต้องมีตังค์แต่ว่ากองทรัสต์ส่วนใหญ่ต้องปันผล
ใช่
90% อัพแล้วจะเอาตังค์จากไหนมาก็ต้อง
มีความเสี่ยงที่จะต้องเพิ่มทุนหรือเปล่า
ใช่ก็ต้องเพิ่มทุนแหละ
แน่ๆใช่ไหม
แต่ว่าสัดส่วนเท่าไหร่แล้วกู้ยืมระยะยาวด้วยไหมเพราะว่าดิฟก็เป็นตัวหนึ่งที่มีเรตติ้งดี
อืม ค่ะ
เขาอาจจะแบบออกเพิ่มไหมแล้วก็ต้องไปดูเพดาน ของสัดส่วนของ
เงินกู้
การกู้ยืมของเขาด้วยว่ามันอยู่ในเพดานหรือยัง
อืม
อยู่ในกรอบที่รับได้ไหม
ค่ะ
ก็ประมาณนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการดีระยะยาวแต่ไม่ค่อยดีระยะสั้นของดิฟนั่นเองวันนี้ก็มีเด้งขึ้นมาประมาณ2ช่อง3ช่องนะ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
ค่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะแล้วพบกันใหม่สำหรับสัปดาห์หน้าค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ